ดูประเด็นนี้กันบ้างนะครับเป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากคดีน้องชมพู่นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ปลายปี 66 ครับศาลชั้นต้นนั้นมีคำพิพากษานะครับจำคุกทางลุงพลเป็นเวลา 20 ปีวันนี้ครับคุณผู้ชมศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้โทษนะครับจำคุกลุงพลเป็น 26 ปีส่วนป้าแตนเนี่ยพิพากษายกฟ้องโดยวันนี้ครับศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 4 คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่หายตัวไปจากบ้านพักที่บ้านกกอกในอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารก่อนพบเสียชีวิตวันที่ 11 พฤษภาคมปี 63 ครับ หลังจากที่ 20 ธันวาคมปี 2566 ครับตอนนั้นศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำพิพากษาจำคุกนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลจำเลยที่ 1 นะครับมีความผิดฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีโดยไม่มีเหตุอันควร ลงโทษจำคุกกระทงละ 10 ปีรวมทั้งสิ้น 20 ปีและชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตขณะที่ทางป้าแตนนะครับหรือว่านางสมพรหลาโพจำเลยที่ 2 พิพากษายกฟ้องนี่ผมย้อนให้ฟังนะตอนนั้นนะฮะตอนปี
ค่ะ
2566 ตอนศาลชั้นต้น ล่าสุดครับศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 4 ครับพิพากษานายชัยพลวิภาจำเลยที่ 1 ทั้งหมด 3 ข้อหานะครับความผิดฐานเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลจำคุก 15 ปีพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาจำคุก 10 ปีและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นจำคุก 1 ปีรวมทั้งหมดครับคุณผู้ชม 26 ปีขณะที่ป้าแตนครับจำเลยที่ 2 นั้นศาลพิพากษายืนยกฟ้อง ขณะที่ทางนางสาวพัชรมนหรือว่าชื่อเดิมคือคุณสาวิตรีนะครับแล้วก็คุณอนามัยคุณพ่อและคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับเดินทางมาฟังคำพิพากษาครับคุณแม่เนี่ยบอกว่ารู้สึกดีใจเพราะว่าลูกได้รับความเป็นธรรมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทางทนายขอบคุณตำรวจทีมทำคดีทุกคนครับ
ดีใจค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณทนาย ขอบคุณท่านอัยการ แล้วก็ขอบคุณทีมตำรวจทีมทำงานทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณตรงนี้ค่ะ ขอบคุณทนายแซมค่ะเลย แล้วก็เรื่องคดีมีปัญหาก็คุยได้ เวลาเราโดนกลั่นแกล้งหรืออะไรแบบนี้ก็คุยได้เหมือนกันค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกๆคน อยากขอบคุณทีมคดีน้องชมพู่ค่ะ รอบนี้น้องชมพู่ก็ได้รับความยุติธรรมอีกแล้ว รอบสองแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ
คุณผู้ชมครับขณะที่ทางพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์นะครับท่านก็เป็นหนึ่งในคณะทำงานชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่นะเปิดเผยว่าก็เป็นระยะเวลากว่า 5 ปีนะชุดทำงานมุ่งมั่นอย่างมาก ทำงานกันอย่างสุดความสามารถนะครับวันนี้ศาลได้มีการวินิจฉัยได้มีการพิพากษาตามพยานหลักฐานที่ตำรวจและพนักงานสอบสวนทุกคนใช้เวลาในการเก็บรวบรวมอย่างรอบคอบเป็นระยะเวลาหลายปีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์พยานบุคคลข้อมูลเชิงลึกต่างๆที่ผ่านการวิเคราะห์ทุกมิตินะครับเป็นปัจจัยสำคัญนำไปสู่การเจอตัวผู้กระทำผิดคำตัดสินนี้ครับไม่ใช่แค่ผู้กระทำผิดได้รับโทษตามสมควรเท่านั้น แต่มันคือการคืนศักดิ์ศรีให้กับทางครอบครัวคืนความจริงให้กับน้องชมพู่นะครับเนี่ยถึงแม้ว่าจะทราบว่าน้องไม่มีวันกลับมาก็ตามแต่จากนี้ไปทุกคนจะจดจำน้องในฐานะเด็กหญิงที่ได้รับความ ยุติธรรมคุณผู้ชมครับทางลุงพลเนี่ยนะฮะมีการยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวในระหว่างการฎีกาศาลนั้นพิจารณาแล้วนะครับเห็นควรส่งศาลฎีกาพิจารณาคำร้องขอปล่อยชั่วคราวซึ่งตามขั้นตอนปกติเนี่ยศาลฎีกาจะใช้ระยะเวลาการพิจารณาคำพิพากษาประมาณ 1-3 วันนะฮะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ คุมตัวไปยังเรือนจำ ระหว่างที่รอคำพิพากษา ศาลฎีกานะครับคุณผู้ชมนะ